อะไรได้พี่ก็จะเอา
ไอติม
หนูไม่ได้เข้าเรียนเลย
แล้ววันลองเอาออกมาเอาออก
มาเดี๋ยวพ่อใส่
เอาไว้ไว้ก่อน
เดี๋ยวพ่อใส่ให้มา นู่นไปเอาอันดำไปอันนี้มันใหญ่ไป มันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีพี่มีแต่ถ้าอันเล็กจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
บ่เอาดอกเนาะ บ่เอาดอกเนาะ
ไปละ เอาไหน
หนูยังไม่เข้าเรียนเลยค่ะ
หนูจะไปสะพายตอนไหน
ไปตอนไหนลูก ต้องไปโรงเรียนก่อนนะ
นี่จะเอาแต่อันเดียวเลย
เออ ไป
ไอติม เหนื่อยใจกับเธอแล้วล่ะไหนเงินไหนเงินหนูจะซื้อไหนเงิน ขอเงินก่อนไหนเงินหนู เงินอยู่ไหน หาเงินอยู่ไหนไหนเงิน ทำยังไงเอาทำยังไงกับพี่เอา
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนถึงจะได้
เงินหนูล่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณสวยๆ
ดูแลเป็น
เอาไหมตกลงเอาไหมเนี่ย
เอาไหมคะลูก
เอาไหม
เออเอาไป
อยากได้มากไหม
ก็อยากได้มากๆก่อนนะ
อยากได้มากไหม
มึงมันหันหลังให้เจ้าแล้ว
อยากได้มากเลยแต่หนูยังไม่เข้าเรียนนะ หนูยังไม่เข้าเรียนนะหนูเอาไปทำไมเนี่ย
หนูยังไม่เข้าเรียนเลยลูก ทันได้ไหมจะทันไหม
เอาพี่เขาไม่ขายให้หนูบอกหนูยังไม่เรียนอ่ะ ถามเขาเขาขายให้หนูไหมอ่ะ
โอ้
ถามพี่ขายให้หนูไหม
ย
โอ้ โห รักมาก ให้พี่เอาไปเก็บไป ไม่มีขายไม่มีขาย ไม่มีขายเลย กระเป๋าอะไรหนูรู้จักกระเป๋าแล้วกระเป๋าไปทำอะไรเอากระเป๋าไปทำอะไร
หนูจะพายได้หรอมันใหญ่กว่าหนูมากเลยนะเนี่ย
เอากระเป๋าไปทำอะไร
ดูสิ มันใหญ่กว่าตัวหนูเลยนะลูก
เอากระเป๋าไปทำอะไร พี่อยากได้ เอาไปสะพายขอเอาให้พี่สะพายให้เอา
วิ ยิ้มได้ น่ารัก
สวยไหม
ไปดูกระจกนะนี่
สวยไหม
ไปดูตัวเองในกระจก สวยไหมหันข้าง
สวยไหม
อุ้ยสวยจังเลย มองใหญ่มองไม่หยุด สวยไหม
ไปผมจะ